ว่าคุณแบงค์ศุภณัฐมีชัยมีชัยนันท์สสก้าวไกลกทมฮะ มีเรื่องของหนีทหาร
อืม
เหมือนกรณีของคุณจิรัฎฐ์หรือเปล่า
ค่ะ
นะเขาไปตั้งเป็นคำถามแล้วเมื่อวานนี้เนี่ยคุณแบงค์นะศุภณัฐมีนชัยนันท์เนี่ยท้าเลยนะ ท้าเลยว่าคุณพูดยืนยันมาเลยว่าหนีทหารเดี๋ยวผมจะฟ้องเพราะผมมั่นใจว่าผมทำถูกต้องนะ
ค่ะ
ที่มีการไปลงนะว่ามีคำตัดสินรอกำหนดโทษอย่างเงี้ย
อา
นะคุณพูดมาเลยคุณเสนอมาเลยสินะอ่ะเดี๋ยวไปฟังเจ้าตัวพูดเมื่อวานนี้นะฮะ
แต่ทุกวันสิ่งที่คุณกำลังพูดอยู่เนี่ยคุณเอาหลักฐานมาสิไม่งั้นคุณตั้งคำถามได้เป็นร้อยเรื่องครับแบงค์หน้าแขนขาไม่เท่ากันแขนไม่เท่ากันคุณตั้งได้ทุกเรื่องเหรอครับเอาง่ายๆเลยครับถ้าคุณมั่นใจว่าใช่คุณเอาคุณพูดเป็นคุณอย่าพูดเป็นประโยคคำถามนะคุณอย่าพูดเป็นประโยคคำถามคุณพูดเป็นประโยคบอกเล่าเลยนะครับเป็นการกล่าวหาไปเลยนะครับผมว่าได้ฟ้องทุกตัวแต่ทุกวันนี้คุณตั้งคำถามและหลอกให้ประชาชนที่เขาไม่รู้กฎหมายมาพูดแล้วเขาก็มานั่งคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์ปัญหาคือประชาชนน่ะมันเสี่ยงแต่ไอ้ตัวคนตั้งเรื่องอ่ะไม่เสี่ยงถ้าเอาชัวร์ๆเลยคุณบอกเลยศุภณัฐมีนชนันตั้งแต่อายุสามสิบสองปียังไม่ผ่านการเกณฑ์ทหารคุณกล้าพูดเปล่า ถ้าเกิดคุณหาหมายศาลตรงนั้นได้อะคุณต้องหาต่อได้ง่ายจะตายโอ้ไม่มีปัญหา
แต่แบงก์ก็
และถ้าเกิดตาหาอยากจะเปิดเผยข้อมูลยินดีครับผมยินดีมากเพจ ไอ โอ อ่ะคุณคือเพจ ไอ โอ ก็ต้องหาคอนเทนต์หาสื่อหาอะไรไม่งั้นจะอยู่ไม่ได้เป็นเรื่องปกติถูกไหมครับเออทำไมคุณแบบสสตัวเล็กไม่มีแสงคุณลองไปโจมตีดิ ถูกไหมมันก็ไม่มีกระแสข่าวเป็นเรื่องปกติแต่กับผมผมมั่นใจผมผ่านกระบวนการเรียบร้อยถูกต้องตามกฎหมายทุกประการคุณพูดไปเลยเอาให้จบประโยคเต็มๆนะครับแล้วก็เจอกันในศาล ถ้าศาลเรียกเอกสารมาผมมีให้ครบ อืมแต่คุณอ่ะจะมีหรือเปล่าอีกเรื่องนึงนะแต่ถ้าเกิดศาลเรียกมาผมมีให้ครบแต่ตัวคุณอ่ะมีครบหรือเปล่านั่นคือปัญหาที่คุณกล่าวอ้างผมอ่ะที่คุณกล่าวหาผมเนี่ยคุณกล้า defend หรือเปล่าเอาแบบให้พูดเหมือนเป็นเชิงหมิ่นประมาทไปเลยนะผมจะได้ฟ้องได้เต็มๆอย่าไปตั้งคำถามแบบเซาะไปแซะมาไม่ต้องครับพูดเต็มๆไปเลยนะครับกล่าวหาแบบเต็มๆผมต้องชอบแบบนี้เพราะอะไรก็ได้ฟ้องก็ได้ตรงๆถ้าไม่งั้นคุณตั้งคำถามได้เรื่อยๆแหละครับเดี๋ยวก็มาแบงค์ลูกจีนบ้างอะไรบ้างรับเงินสิงคโปร์ทุกคนตั้งคำถามได้หมดครับคือมันใส่ความได้เรื่อยสิ่งที่คนกำลังพูดอยู่เนี่ย
แล้วหลังจากที่คุณแบงค์ท้านะ
คุณเอาหลักฐานมาสิ
ค่ะ
คำถามได้เป็นร้อยเรื่อง
เพจก้าวไกลโกหกอะไรเนี่ยก็โพสต์ทีนี้ฮะ
ใช่ค่ะ
นะเพจก้าวไกลโกหกอะไรเนี่ยบอกว่าการตรวจสอบนักการเมืองเป็นวิถีปกติของประชาธิปไตยนะคะสสก้าวไกลก็ตรวจสอบจุกจิกเรื่องรัฐบาลที่ผ่านมาโดยตลอด
อืม
ตัวพี่แบงค์เอง ยังเคยขู่ นะขู่ว่าอะไรกูจะตรวจสอบมึงทุกอย่างให้มึงเดินไม่ได้ครับ เนี่ยเขาย้อนกลับ
ค่ะ
หนูตรวจสอบพี่แบงค์บ้างพี่แบงค์จะโมโหทำไมคะ
ค่ะ
งงมากค่ะ ต้องทำเสียงเหมือนแอดมินเขาด้วย แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีการเปิดข้อมูลเพิ่มทีนี้ในๆบอกท้ามาแล้ว
ค่ะ
นะ เพจ Facebook วันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรพูดถึงความจริงอันน่าสงสัยทีนี้ เนี่ยเขาก็นำเสนอเป็นแบนเนอร์นี้ฮะคุณแบงค์ฮะ
ค่ะ
หนึ่ง ยี่สิบห้ามิถุนายนปีห้าห้า นะ
ศาลจังหวัด
ศาลจังหวัดมีนบุรีพิพากษา
ค่ะ ให้จำเลยซึ่งมีชื่อเหมือนพี่แบงค์ข้อหาไม่ไปแสดงตนรับหมายเรียกทหาร และจำเลยให้การรับสารภาพ โดยศาลมีคำสั่งรอการกำหนดโทษจำเลยเป็นเวลา สอง ปี ข้อ สอง ค่ะ ผู้ชายคนนี้ต้องมาแสดงตัวเป็นทหารในปีถัดไป ซึ่งกำหนดเป็นวันศุกร์ที่ สาม เมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครเขตมีนบุรี โดยไม่ต้องจับใบดำใบแดง วงเล็บไม่มีสิทธิ์จับสลาก สาม ผู้ชายชื่อแบงค์มารายงานตัวในปีถัดไป แต่ว่าผลการตรวจร่างกายปรากฏว่าเป็นคนจำพวกที่สอง คือมีความผิดปกติบางอย่างในร่างกายจึงไม่ต้องเป็นทหาร เรื่องมันก็แค่เนี้ย ถ้าคนที่ไม่ได้แสดงตนคนนั้นเป็นพี่แบงค์ก็ชี้แจงไปค่ะ
อ๋อ
หนูก็เป็นห่วงว่าร่างกายเป็นอะไรหรือเปล่าไม่เห็นต้องหัวร้อนค่ะ
ครับนี่คือแบนเนอร์ที่เพจนำเสนอนะฮะแผ่นเดียวเลยฮะท่านสสฮะ
ค่ะ
ข้อหนึ่งศาลจังหวัดมีนบุรีพิพากษาให้จำเลยชื่อเหมือนพี่แบงค์
อืม
เขาใช้คำว่าจำเลยที่ชื่อเหมือนพี่แบงค์ คุณศุภณัฐก็ควรจะตอบเลยว่าใช่ตัวเองหรือเปล่า แค่นั้นเอง
ค่ะ
ข้อหาคืออะไรไม่ไปแสดงตนรับหมายเรียกทหารแล้วรับสารภาพ
ค่ะ
จำเลยในคดีนั้นไปรับสารภาพ ศาลมีคำสั่งรอกำหนดโทษจำเลยเป็นเวลาสองปี คือยังไม่ได้ตัดสินว่า จำคุกเท่าไหร่
ค่ะ
รอกำหนดโทษเอาไว้สองปี
ค่ะ
นะข้อสอง ผู้ชายคนนี้ตามหลักก็คือต้องมาเป็นทหารในปีถัดไป
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องจับใบดำใบแดงไม่มีสิทธิ์จับ นะอันนี้ข้อสอง
ค่ะ
แล้วข้อสาม ผู้ชายชื่อแบงค์ทีนี้เขาค่อยระบุชื่อทีนี้ข้อสาม ผู้ชายชื่อแบงค์แล้วก็มีภาพของท่านสสแบงค์ ไปรายงานตัวในปีถัดไป แต่ผลการตรวจร่างกายปรากฏว่าเป็นคนจำพวกที่สอง
ค่ะ
นะคือมีอะไรผิดปกติบางอย่างจึงไม่ต้องเป็นทหาร
อืม
นะซึ่งก็ไม่รู้ว่ามีความผิดปกติอะไรจึงไม่ต้องเป็นทหาร
ค่ะ
อันนี้คือคำ ชี้แจงล่าสุดจากเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไร ตามที่ท่านสสแบงค์ท้าทายเขา
ค่ะ
ซึ่งท่านเป็นบุคคลสาธารณะ แล้วเขากำลังตรวจสอบเรื่องที่เป็นประโยชน์กับสาธารณะเพราะอะไร ก็เพราะว่าเป็นสส ถ้าเกิดว่ามีความไม่ถูกต้องในเรื่องนี้ นะประชาชนซึ่งเลือกท่านมาหรือประชาชนในพื้นที่เขาก็ควรจะได้รู้ข้อมูลว่าคนเป็นสสเราเนี่ยทำเรื่องนี้ถูกต้องไหม
อืม
นะเพราะว่าเป็นผู้แทน
ค่ะ
ผู้แทนราษฎรไง นะเพจนี้เขาก็ตรวจสอบ แต่ทีนี้ท่านจะขู่จะไปฟ้องเขาเนี่ยอันนี้ความเห็นผมนะอย่าไปฟ้องเขาเลยครับ
ใช่ แค่ชี้แจง แค่นำหลักฐาน
ชี้แจงถามมาก็ตอบไปจบ คือถ้าเขาถามมาขนาดนี้นะถ้าเป็นผมนะ
ค่ะ
ผมงัดหลักฐานออกมาแล้ว
อืม
ภาพที่ไปตรวจเลือกนะแล้วไอ้คำตัดสินคดีนั้นถ้าใช่ก็บอกว่าใช่
ค่ะ อืม ก็ยอมรับไปว่าใช่
ถ้าไม่ใช่อ้าวเพจนี้ต้องชี้แจงแล้วทีนี้ว่า
เออ
ไม่ใช่นะ นะก็จะได้ทราบว่าเอ้ยไม่ใช่นะคนนั้น
เออ ตอบโต้กันด้วยข้อเท็จจริง
นะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ไปรายงานตัวแล้วตรวจร่างกาย มีความผิดปกติบางอย่างเนี่ยเป็นจำพวกที่สองเนี่ยใช่ไหมที่ทำให้ไม่ได้เป็นทหารเพราะเหตุนี้หรือเปล่าก็เท่านั้นเอง
อืม ค่ะ
นะเพราะอะไรถึงบอกว่าอย่าไปฟ้องเลย
ค่ะ
ไม่งั้นมันจะเป็นการกลืนน้ำลายตัวเองหรือเปล่า เพราะว่าพรรคก้าวไกลเนี่ย เรียกร้องและนำเสนอนโยบาย ออกกฎหมายต่อต้านการฟ้องปิดปาก
อื
เพื่อคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ
ม ค่ะ นี่เป็นนโยบายเลยนะคะ
เออ อันนี้แอดมินเดอะเมตตาลีเนี่ยเอามาเปรียบเทียบกันศุภณัฐซัดแรงพูดมาเลยจะได้ฟ้อง
ค่ะ
แต่ในขณะที่พรรคก้าวไกลหนึ่งนโยบายคือ
ที่ล่าสุดให้สัมภาษณ์ เออ
ออกกฎหมายต่อต้านการฟ้องปิดปาก เอ้าทำไมจะเป็นอย่างนั้นล่ะ ก็ถ้าเขาถามมาก็ตอบไปก็จบ
ค่ะ
นะแล้วถ้าตอบไปแล้วมันหน้าแตกความน่าเชื่อถือมันจะลดลงไป
เออ เออ
เห็นไหมเพราะมันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวไง
ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องว่าเฮ้ยเรามีอะไรเป็นเรื่องส่วนตัว
ค่ะ
นะมันเป็นเรื่องการไปเกณฑ์ทหารน่ะ
เออ
มันเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับอำนาจรัฐไง
ค่ะ คือพอมีประเด็นนี้นึกถึงคำที่คุณปิยบุตรพูดก่อนหน้านี้ไงที่บอกว่ามีคนพยายามสร้างภาพให้พรรคก้าวไกลเป็นแบบนี้
ครับ เออ ใครสร้างภาพเนี่ยเคสเนี่ย เห็นไหม เออก็ต้องรอดูว่าท่านสสจะว่ายังไงทีนี้เพราะท่านสสเองก็เคยพูดว่ากูจะตรวจสอบเดินไม่ได้
ค่ะ
นะอันนี้เพจก้าวไกลโกหกอะไรเขาเพิ่งเริ่ม เขาเพิ่งเริ่ม อย่าเพิ่งโมโหขนาดนั้น ส่วนเจ๊จุกคลองสาม เจ๊จุกคลองสามพูดถึงเคสเคสหนึ่งไม่ปล่อยให้จิรัฎฐ์ลอยนวลนะเจ๊จุก เจ๊จุกบอกว่าเอาเรื่องยุบพรรคก้าวไกลรอดูอยู่แต่ตอนนี้ยังคาใจคนนี้อยู่
ค่ะ เออ ยังไม่ปล่อย
ตอนนั้นมั่นใจมากบอกสรยุทธ์ว่าไม่มีอะไรไปเสียค่าปรับที่ศาลจับใบดำใบแดง
อืม ค่ะ
แล้ว ตอนนี้ บอกว่าจำไม่ได้แล้วว่าไปตอนไหน นะวันต่อมาหรือปีถัดไปเปลี่ยนง่ายๆแบบนี้สาวกก็เชื่อเหรอคะ
ค่ะ เออ
เจ๊จุกบอก อ่าแล้วเจ๊จุกคลองสามก็โพสต์อีกคลิปหนึ่งนะที่มีคุณจิรายุนะไปออกรายการด้วย
ค่ะ
เมื่อวานนี้พี่จิรายุเนี่ยมาที่ TOPNEWS ด้วยนะเมื่อวานนี้
อืม ค่ะ
ตอนแรก fierce มากตอนหลังเสียงอ่อยเชียว นะแล้วตอนนี้เจ๊ได้ข่าวว่าวงในเนี่ยเขากำลังวงในบอกว่าทหารกำลังตามหาสัสดีอำเภอบางประกงอยู่
อืม
ที่อยู่ในช่วงปีห้าห้าเนี่ยมาให้ข้อมูลว่าตกลงเนี่ยจิรัฎฐ์ ไปจับใบดำใบแดงไปคัดเลือกทหารหรือเปล่าแล้วใครเป็นกรรมการ
ค่ะ
คือใบสดสิบสามเนี่ยเอามาจากไหน นะเพราะต้นขั้วมันอยู่กับกองทัพหมดเลยแล้วที่สำคัญที่สุดคือเจ้าตัวเนี่ยถูกศาลพิพากษาลงโทษจำคุกหนึ่งเดือนรอลงอาญา
ค่ะ
เอาแล้วจะไปจับใบดำใบแดงได้ไงถ้าถูกศาลตัดสิน
ค่ะ
ต้องไปเป็นทหารเลยเห็นไหม นี่